สวัสดีครับ นี่ลุงดำนะครับ วันนี้ก็มาดูเขาดักคอนโดสีดำอยู่ตรงนี้นะครับ ยาวประมาณสัก30ห่วงยาวมาฝั่งนี้ ฝั่งด้านนี้30ห่วงสีดำอยู่ใต้น้ำ ข้างๆไอ้ผักตบชวาก็มีไอ้อะไรวะ มีไอ้รอบอยู่นะครับรอบอยู่ แล้วคอนโดก็ยาวถึงที่ไอ้กระลอนสุดท้ายนี่กระลอนสุดท้ายนี่ นะครับคอนโดสีดำ นะครับทำด้วยด้ายดำอยู่ฝั่งนี้ ยาวมาฝั่งนู้นเนี่ย ก็ดักตอนแรกก็มีคอนโดมีไอ้โง่นะครับ ดักไปฝั่งตอนนี้ผมก็อยู่บนรถ อันนั้นมันอาจจะสั่นหน่อยนะครับ ตอนนี้แม่น้ำด้านนี้นะที่จะไหลลงนั่นนะ ด้านฝั่งนี้มันก็ น้ำมันลดลงแล้ว นะครับตอนนี้เขาก็จะใส่คอนโด นี่ก็ประมาณ30ห่วงนะครับ ข้างล่างอยู่ใต้น้ำข้างบนก็อยู่ด้านนี้ ฝั่งนู้นก็ไม่มีอะไรแต่มากกระดักคอนโดยาวฝั่งนู้นเนี่ย นะครับตอนนี้ลุงดำก็จะพาดูตอนนี้นั่งอยู่บนรถก็ เขาเรียกว่าไอ้ตบชวานี่ก็คือลักษณะว่า ใส่รอบใส่อะไรอยู่ฝั่งนี้นะครับ ตบชวาก็ใส่รอบเขาเรียกว่าล้อมอยู่ใกล้ๆนะเขาใส่รอบ ตอนนี้ลุงดำก็มันไม่นิ่งนะครับตอนนี้ลุงดำก็นั่งบนรถ แล้วก็ขับไปด้วยแล้วก็ ขับไปด้วยแล้วก็ดูคลองน้ำนะครับตอนนี้คลองน้ำมันแห้งแล้งนะครับแล้งตอนนี้ไม่ใช่แล้ง แต่ทีนี้เขาปิดเขื่อนเขาจะสร้างเขื่อนใหม่เขาเลยปิดน้ำตรงนี้ไม่ให้ไหลลง น้ำลงนี้ก็ไหลลงไปที่ตลาดอู่ทองนะครับ ส่วนมากจะมีปลาแขยงหรือก็เรียกปลาลูกนุ่นเยอะนะครับ พอลงรอบที่หนึ่งก็ได้ที่20 โล 30 โล นะครับยาวไปนู้นนะครับตอนนี้ผมก็พาไปดูตรงนี้ รอบน้ำเนี่ยครับลุงดำก็พาไปดู ส่วนมากเขาจะดักรอบนะรอบเล็กๆนะครับผม รอบเล็กๆยาวประมาณสักกี่เมตรประมาณ สักร้อย สัก1 เมตรนะเมตร 20นะครับรอบ จะเป็นรอบที่ตั้งประมาณเมตร 20นะครับตอนนี้เป็นรอบที่มีสองงานะครับ ใส่อยู่ใต้ตบชวา นะครับแล้วก็ตบชวาบางๆหน่อย นะครับ อันนี้รอบน้ำแห้งใส่รอบกันเต็มแล้วก็เห็นลูกไอ้ เขาเรียกเห็นนั่นก็ใส่ตะข่าย เราดูใกล้ๆนะ ตอนนี้ก็ดักตะข่ายกัน ที่มีขวดน้ำลอยเนี่ยขวดน้ำเนี่ย หลักตะข่าย ตะข่ายนี่ก็ใส่ประมาณ5 เซน4 เซน5 เซนแล้วตรงนี้ด้านนี้ ตอนนี้คลองน้ำนี่ก็ไหลเข้าตลาดอู่ทอง ไหลเข้าตลาดอู่ทองก็เข้าไปจังหวัดสุพรรณบุรีนะ พอไหลจะเข้าสุพรรณบุรีก็นู่นปนกับแม่น้ำท่าจีน แล้วก็ไหลลงไปบางสายก็ไหลลง ไปแม่น้ำหรือเจ้าพระยาลงไปกับนู่นลงเข้ากรุงเทพนะครับ ตอนนี้มันก็สายก็ดู ตอนนี้อยู่บนรถนะครับขอโทษทีมันสั่นๆนะครับ เพราะไอ้ลูกรังนี่ขรุขระนะครับ ทางลูกรังขรุขระดูนะครับ ตอนนี้ขับรถให้ดูสายแม่น้ำช่วงนี้เขาปิดน้ำอยู่ น้ำนี่ก็ไหลมาจากเมืองกาญนะครับ มาจากเขื่อนท่า ล้อนะครับ ไอ้อำเภอท่าล้อ นะครับ ตรงด้านนี้ก็ลอยใส่รอบไปอยู่ใต้ต้นไม้นี่ นะครับตอนนี้สั่นหน่อยนะครับ ใต้ต้นไม้นี่ก็มี นะครับ นี่กำลังนี้ก็ใส่รอบฝั่งนี้ นะครับใส่รอบ แล้วก็สูบน้ำอยู่ฝั่งนี้ ส่วนมากรอบนี้ก็จะใส่อยู่ใต้ผักตบชวา ทำไมอยู่ใต้ตบชวาเขาก็บอกว่าผักตบชวาอะไรที่เขาจะกันไว้กันคนลักนะครับ บางคนก็ลักไม่ให้คนเห็น นะครับตอนนี้ก็ดู ไม่ให้คนเห็นก็ดูคลองน้ำยาว คลองน้ำยาว นะครับ คลองน้ำนี่ก็เริ่มเขาก็มันก็ เรียกว่าตื้นขึ้นเยอะนะครับตอนนี้ ตื้นขึ้นเยอะ นะตื้นขึ้นเยอะตอนคลองน้ำ นะครับตอนนี้ตื้นขึ้นเยอะไหล ลงแม่น้ำต่างคนต่างหากิน คลองยาว นะครับ คลองยาวตอนนี้ก็โอเค คลองยาวก็ทำถนน แล้วก็ถมถนน ทำคลองขึ้นเยอะแยะตอนนี้ก็นิ่ง นะครับ ตอนนี้แพน้ำไหลมาฝั่งนี้ก็เอาขึ้นเลย แพน้ำอยู่ด้านหลังอะไร ที่คลองน้ำเราก็ยาวไปตรงนู้นนะครับ ตอนนี้ก็ทำทางยังไม่เสร็จนะครับ ลุงดำก็จะพาดู ช่วงนี้หน้านี้มันก็เรียกว่าปิดคลองน้ำใหญ่ไม่ไหล ตอนนี้เขาใช้พวกตะข่ายดักเยอะปลาก็เยอะเหมือนกัน เพราะปลานี้มันไม่เคยแห้งมันดูปลาวิ่งอยู่นะดูตกปลา นี่เขาก็ตกปลาตกปลาจะโดปลาอะไรที่เหยื่อลอยนะครับ ได้ปลาได้ปลา ได้ปลาเปล่า เราไม่ได้เพิ่งมาเลย โอ้โห อันนี้เขาก็จะล่อปลาปลากระโดดปลาอะไร ลองมาฝั่งนู้น ส่วนมากก็มีตะข่ายเยอะแล้วก็พวก อันนี้ก็คือเบ็ด นี่เบ็ดตัวเบ็ดอยู่ที่เขาเรียกเบ็ดอะไรนี่เบ็ดยาวๆนะครับตัวใหญ่ๆอยู่นี่ นี่ครับเขาปักทิ้งไว้ในน้ำเลย นะครับเขาได้ปลาตัวหนู เบ็ดใหญ่มากครับตอนนี้ เบ็ดใหญ่ที่สุดแล้วครับเบอร์ใหญ่กว่า5 โอ 6 โออีก 5 โอใหญ่มากๆเขาตกปลาใหญ่ นะครับ ตกปลาใหญ่นี่จะทำไอ้พวก เนี่ยตกชวานี่ก็ดักลอบอยู่ใต้ ไอ้เขามาตกชวานี่ก็ดักตะข่ายเห็นไหม เป็นขวดที่ตั้ง นี่ก็ตะข่ายนะครับตะข่าย นะครับตะข่ายฝั่งนู้นก็สะพานคนก็หาของสะพาน ด้านนี้ก็ปิดแล้วครับ สร้างปิดด้านไปไม่ได้แล้วครับตอนนี้ แต่ของน้ำมันก็หายาวไปตรงนู้นนะครับมีหอยขมก็เยอะครับตอนนี้ หอยขมก็เยอะ ตอนนี้วางให้ น้ำปิดไว้มันก็เลยตื้นบ้างเขาก็เลยดักไอ้โง่เยอะ นะครับ แค่นี้นะครับจากลุงดำพามาดูคลองด้านหลังนะครับสวัสดีครับ